สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็มีไลฟ์สดเรื่องความรู้ต่างๆนานาครับก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่สามีชาวเยอรมันตายที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีญาติพี่น้องหัวใสที่เป็นทนายความที่อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวฉันจัดการให้เงินแม่หม้ายฉันจัดการให้เงินมรดกทรัพย์สินเงินทองที่เขาอยู่ต่างประเทศทำให้ทุกอย่างหมดเลยนะครับแล้วเขาบอกว่าโอเคฉันจะจัดการด้านด้านนี้ให้นะแต่ มีข้อแม้ว่าต้องจ่ายให้เขานะครับแน่นอนอันนี้คือน้องชายที่ทำให้เป็นทนายความที่อยู่ต่างประเทศนะครับผมแน่นอนพี่ชายมีทรัพย์สินทรัพย์สินเงินทองที่ต่างประเทศเยอะแต่ค่าทำงานนะครับผมค่าทำงานอยู่ แปดหมื่น ยูโรแต้ม แปดหมื่น ยูโรถามหน่อยว่ามันเท่าไหร่อ่ะบรกคุมหนาน
สักครู่นะคะ
ครับ แปดหมื่น ยูโรในการเดินเรื่องเงินแม่ม่าให้ทรัพย์สินเงินทองให้ คิดว่าแพงไหม อาร์ เอฟ ซี เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเราก็มาพูดให้ความรู้คนไทยในต่างๆนานาแล้วก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาฟังเพื่อความรู้นะครับผมเนาะ ฟังเพื่อความรู้นะครับผมเงินมรดกทรัพย์สินน่าเท่าไหร่แต้ม
ค่ะก็สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แปดหมื่นยูโรนะคะนะวันนี้นะคะมันจะอยู่ที่สามล้าน เออแป๊บนึงนะคะ สักครู่ค่ะ
สามล้าน
มันไม่ขึ้น
กว่า
สามล้านกว่าค่ะ
อ่าสามล้านกว่าประมาณนี้ถ้าสามล้านกว่าถ้า เอฟ ซี มาฟังผมว่าคุณชัยแล้วคุณชัยทำอะไรบ้างล่ะลูกค้าโทรมาหาผมสามล้านเท่าไหร่นะ สามล้านสอง ผมบอกไว้ก่อนว่าการเดินเรื่องเงินแม่หม้ายราคาของเราเท่าไหร่แต้ม
เงินเดินเรื่องของคุณชัยนะคะของบริษัทเราอยู่ที่หกหมื่นบาท
เริ่มต้น หกหมื่นบาทไม่รวมกับเอกสารนะถ้าเอกสารครบนะ
เริ่มต้น ค่ะ
นะครับก็ หกหมื่น บาทตามเรื่องจบงานที่ลูกค้าไม่ต้องบินไปที่นั่น
ค่ะ
ลูกค้าคนนี้สามีเสียชีวิตที่ประเทศไทยก็ไม่ต้องบินไปทางเราจัดการให้เรามีที่นั่นทนายความที่นั่นไหม
มีค่ะของเรามีทีมงานค่ะ
แล้วก็ทีมงานลูกน้องของเราอีกที่พูดภาษาไทยได้ด้วย
ค่ะ
เป็นลูกครึ่งนะครับผมเนาะก็อยู่ที่นั่นทำงานให้เราด้วย เงินแม่หม้ายเรารับอยู่ประมาณ หกหมื่น บาทเริ่มต้นถ้าเอกสารครบอันนี้นะครับผมเมื่อกี้เขาบอกว่าแปดล้านเออสามล้านสองใช่ไหม
สามล้านกว่าค่ะ
อ่ะทรัพย์สินเงินทองถามว่าคุณชัยคะทรัพย์สินเงินทองถ้าเขามีบ้านทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆมีหุ้นต่างๆคุณชัยมีทีมงานทนายความที่ไว้ใจได้ไหมทางเรามีทีมงานทนายความที่ไว้ใจได้นะครับทำงานกับเรามากกว่าสิบปีแล้วด้วยกันและสำคัญที่สุดนะครับไม่มีเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไปโดนทนายความที่อยู่ประเทศเยอรมนีแล้วเข้าข้างน้องชายเขาล่ะเพราะน้องชายก็เป็นทนายความเหมือนกันต้องข้อ ข้อนี้ต้องระวัง ในจุดนี้ลูกค้าเลยโทรมาหาผมว่าคุณชัยครับเนี่ยเขาต้องการแปด แปดหมื่นยูโรสามล้านสองในการเดินเรื่องบอกโอ้สามล้านสองของผมค่าทนายความผมที่เดินเรื่องมานะเอานี่แบบตรงเป๊ะๆนะคร่าวๆแล้วกันนะครับผมก็ประมาณ สามพัน อัพถึง ห้าพัน หกพัน แล้วแต่การขึ้นศาลกี่ครั้ง นะครับผมอ่ะอันนี้ค่าทำงานนะครับของประเทศเยอรมนีส่วนเขาบอกว่าเขาขออยู่ แปดหมื่น ยูโรอันนี้เยอะเกินไปผมแนะนำว่าไม่แนะนำว่าให้คุณทำกับเขานะอามาหาเราก็ได้นะครับเราเป็นบริษัทคุณชัยไทยประราตุงนะครับผมมาหาเราก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าลูกค้าคิดว่าเขาทำให้แล้วแล้วเขาเรียกราคาแพงมาก แปดหมื่น ยูโรสามล้านสองอันนี้ติดความโง่ของคุณลูกค้าถ้าลูกค้าต้องการจะทำก็แล้วแต่ลูกค้าแต่ผมแนะนำว่าสิทธิที่จะได้ที่ทำ นะครับผมสิทธิที่ได้ที่ทำกับ อะไรต่างๆเนี่ยลูกค้าครับตัวนี้เราต้องดูก่อนว่า ถ้าเขาเป็นทนายความออกมาใช่ไหมเป็นทนายความออกมาแล้วเขาบอกฉันรู้กฎหมายหมดแน่นอนเขาจบทนายความเขารู้กฎหมายครับเราไม่เถียงนะครับแต่ค่าใช้จ่ายมันแพงเกินไปเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ต้องใช้หัวสมองนิดนึงว่าฉันจะไหวไหมโอเคเขาเดินเรื่องให้หมดเลยนะแต่เขาเอา แปดหมื่น ยูโรเท่ากับสามล้านกว่าบาทอันนี้แพงเกินไปไหมสำหรับผมคิดว่าแพงเกินไปเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับต้องศึกษาให้ดีๆถ้ามี ทีมงานที่อยู่ต่างประเทศเสนอมาว่าฉันจะเอานู่นเอานี่ราคาประมาณนี้ประมาณนี้แล้วแพงเกินไปนะครับอันนี้ต้องข้อควรระวังตัวนี้ เอฟ ซี ต้องเข้าใจว่าการที่คุณ ให้ญาติพี่น้องเขาที่ย่านทำน่ะนะครับเป็นทนายความทำแน่นอนเขาก็ต้องการทรัพย์สินเงินทองจากคุณนะครับและเอกสารที่เขาส่งมาให้ก็ต้องระวังด้วยว่าเขาส่งเอกสารเรื่องอะไรมายิ่งเขาเป็นทนายความเขาก็ต้องส่งเอกสารเพื่อให้เขามีผลประโยชน์มากที่สุดอันนี้สำหรับ เอฟ ซี ต้องระวังในจุดนี้นะครับไม่ใช่ว่าเอ่อไม่อยากเสียเงินไม่อยากจ่ายเงินแล้วก็เซ็นให้เขาไปไปมาไปมาปุ๊บสามล้านสองเยอะมาก ของเราสรุปว่าของเราราคาเนี้ยบอกกันตรงๆหกหมื่นค่าทำงานเงินไม่ไหม้เอกสารครบไม่รวมค่าส่งจบไหมแต้ม
จบ
เออมีทีมงานไหมที่นั่น
มีทีมงาน
โอเคทนายความประมาณชั่วโมงว่าสามร้อยห้าสิบยูโรต่อหนึ่งชั่วโมงที่ต่างประเทศคุณก็จ่ายเองส่วนเรื่องประสานงานของเราราคา แปดหมื่น บาทจบงานจะเป็นปีสองปีก็ แปดหมื่น บาทจบงานเพื่อความสบายใจของลูกค้าของเราไม่มีเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นถ้า เอฟ ซี มีญาติพี่น้องที่อยู่ที่นี่หรือเขาตายที่นี่ก็ขึ้นศาลด้วย
ค่ะ
แต้มและขึ้นศาลที่ประเทศไทยเราก็ไม่ต้องการมีอะไร เปอร์เซ็นต์ทนายคนอื่นอาจจะมีเปอร์เซ็นต์แต่ของเราไม่เอาเปอร์เซ็นต์นะครับเราเป็นงานเหมาของประเทศไทยว่าขึ้นศาลราคาราคาเท่าไหร่แล้วก็คุณได้ทรัพย์สินเงินทองสมมติว่าสามีคุณมีเงินอยู่ประมาณ แปดล้านเราเรียกคุณราคาของเราเป๊ะเท่านี้เท่านี้คุณก็ไม่ต้องจ่ายค่าเปอร์เซ็นต์ให้เราเลยเราเรียกค่าทำงานเท่านั้นพอเพราะว่าผมคิดว่ากินน้อยกินนานดีสุดลูกค้าของเรามาทุกวัน นะครับมาทุกวันนะครับเราก็เมื่อมาทุกวันเราไม่ต้องการที่จะเฮ้ยจะกินครั้งเดียวจบเออกินจนอิ่มเลยเพราะฉะนั้นผมไม่จะไม่ต้องการที่จะแบบนี้เรามีแล้วสิ่งไหนที่เราช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะครับเป็นไงแต้มวันนี้พอเห็นแล้วสามล้านสองเยอะไหม
โอ้โดนหลอกแล้วค่ะ <laughs> เยอะ
เยอะมากเนาะ
ค่ะ
ก็เตือนแล้วกันแล้วสาวไทยบางคนก็คิดว่าเฮ้ยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยถ้าเป็นแต้มเนี่ยเป็นภรรยาและสามีเสียชีวิตนะเป็นชาวต่างประเทศอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาทาน้องชายเขาเป็นทนายฉันทำให้เองแต่ฉันขอสามแปดหมื่นยูโรแต้มจะทำไหม
อืม ก็ เป็นแต้มนะคะ แต้มไม่ทำ มันเยอะไปค่ะ
อืม
อืม
มันเยอะเกินไปอันดับแรกก็คือเยอะเกินไป
มันเยอะเกินไป ค่ะ สองก็คือเรามีทางเลือกที่ไปหาทางอื่นได้ เช่นมหาคุณชัย
อ่า
ค่ะ
ครับผม
นั่นแหละ
ก็ต้องระวังนิดนึงไม่ใช่ว่าคุณตัดสินใจแล้วเพื่อนทักทายบอกเฮ้ยไม่ต้องให้เพื่อนให้น้องชายทำไปเลยเป็นทนายความแต่ผมข้อสงสัยคือว่าเป็นคุณเป็นทนายความแล้วคนใหม่คุณต้องเรียกร้องสิทธิแปดหมื่นยูโรล่ะ
อืม และเป็นญาติกันด้วย
แพงกันไป แปลกเออเป็นญาติกันด้วย
อ่าค่ะ
เนี่ยคือปัญหานิสัยของทางคนต่างประเทศเนี่ยเป็นญาติเมื่อสามีตายแล้ว เอฟ ซี ฟังดีๆเมื่อสามีคนตายแล้วเขาไม่สนใจว่าคุณเป็นญาติเขาสนใจว่าคุณต้องให้เขา เขาต้องได้เงินเขาเห็นแก่ตัวบางคนนะฝรั่งบางคนเห็นแก่ตัวนะแต่บางคนก็ดีนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกท่านครับเรามาพูดเรื่องนี้นะครับผมเพื่อเป็นความรู้นะครับ เอฟ ซี เป็นความรู้สำหรับคุณคุณหลายๆคนที่ดูของเราถ้าเขาเขียนเอกสารมาแล้วเขาบอกว่าขอ แปดหมื่น ยูโรนะครับผมแนะนำว่าอย่าหาทำดีกว่านะครับผมเนาะประมาณนี้ในการวันนี้ผมไลฟ์สดแบบสั้นๆนะครับแล้วก็ให้ความรู้แบบชัดเจนประมาณนี้กันอ่ะภาษาเหนือมาครับผม
ค่ะก็ขอบคุณนะเจ้าตีฮับชมฮับฟังและคอยติดตามคุณชัยนะเจ้าเกาะไว้ป้ากันไหมในไร่หน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ